ทังห้างของพวกเขาก็มีสองสองห้างรักนอกาะคือห้างเกี่ยวกับเครื่องใช้ด็กน้อยเสื้อผ้าด็กน้อยแล้วก็อีกห้างหนึ่งก็เป็นห้างเกี่ยวกับผู้หญิงซึ่งจะเป็นพวกเสื้อโ้นสุดลอยน้ําสุดนอนต่างๆสําหรับผู้หญิงแล้วก็ส่วนรายสินค้าของพวกเขาก็เป็นนําเข้าจากประเทศอยู่ในขอบเขตอาเซียนเฮาเซียนวามาจากบางกอกเด่ว่าในอนาคตข้างหน้าทาวาเปิด เป็นเซีรีการค่าทางด้านบรรดาประเทศอาเซียนคิดว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับผู้สมงไส้ราคาจะเป็นราคาที่ลดลงเพราะว่าค่าขนส่งเขาก็อาจจะหน่อยลงเนาะการติดต่อพวพันสื่อสารก็สะดวกขึ้นก็อาจจะเห็นให้สินค้ามูลค่าของสินค้าที่ว่าเขาเคยซื้อแพงอาจจะถืดลงไปอีก